สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพระอริยสงฆ์ที่ต้องบอกว่าลึกลับที่สุดรูปหนึ่งเลยนะคะ หลวงปู่สวง หรือที่หลายคนจะรู้จักท่านในชื่อเทวดาเล่นดินค่ะ
ครับผม
ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากเรื่องเล่าต่างๆ ที่ถูกบันทึกไว้นะคะ จากคนที่เคยเจอท่านจริง
ใช่ครับ คือความน่าสนใจมันเรื่องตั้งแต่ประวัติท่านเลยนะ
ๆ ค่ะ
คือไม่มีใครรู้เลยว่าท่านอายุเท่าไหร่ มาจากไหนกันแน่
อ๋อ
มีแต่คนเล่าว่าเห็นท่านในลักษณะเดิมๆเนี่ยมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้ว รูปลักษณ์แทบไม่เปลี่ยนเลย
โห แค่เริ่มต้นก็ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะคะ
ครับ
ความลึกลับเนี่ยแหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอัศจรรย์ทั้งหมด
งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุดเรื่องหนึ่งเลยดีกว่าครับ
เรื่องไก่เทวดา
ครับ เรื่องนี้ดังมาก
คือภาพจำของหลวงปู่เนี่ย หลายคนจะเห็นท่านอุ้มไก่ตัวหนึ่งไว้ในอกตลอดเวลาใช่ไหมคะ ไก่ก็จะดูซึม
ใช่ครับ ดูเป็นไก่ธรรมดาธรรมดาเลย
ๆ จนกระทั่งมีวัยรุ่นมาท้าตีไก่แต่พอเอาลงสังเวียนเท่านั้นล่ะค่ะ
ครับ
ไก่ของหลวงปู่กลายเป็นพญาไก่ชนเลย ชนะไก่เก่งๆทุกตัวแบบง่ายดายมาก
คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆในเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องไก่เก่งอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่มันคือสิ่งที่ท่านทำหลังจากนั้น คือท่านเอาเงินรางวัลทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยไปแจกคนจนหมดเลย ไม่เก็บไว้เลยแม้แต่บาทเดียว
อ๋อ
นี่คือการสอนธรรมะที่ลึกซึ้งมากๆนะครับ คือท่านใช้สิ่งที่คนทั่วไปมองว่าเป็นการพนัน เป็นเรื่องโลกโลกเนี่ย
ค่ะ
มาเป็นเครื่องมือสอนธรรมะขั้นสูง เรื่องการไม่ยึดติด
เป็นการสอนที่แยบยลมากจริง ๆ ค่ะ แล้วนอกจากเรื่องนี้ก็มีอีกหลายเรื่องเลยที่ท้าทายกฎเกณฑ์ทางธรรมชาติมาก
ครับ อย่างเรื่องที่ท่านถูกนักเลงรุมทำร้าย เอามือมัดแล้วก็โยนลงหนองน้ำไปเลย
ๆ อ่า เรื่องนี้ก็เหลือเชื่อมาก
ใช่ครับ คือคิดว่าเสียชีวิตไปแล้วแน่ๆ แต่พอรุ่งเช้าขึ้นมา ท่านกลับไปยืนยิ้มอยู่ที่หน้าร้านกาแฟ
หน้าร้านที่กลุ่มนักเลงนั่งอยู่เลย
ใช่ครับ จนทั้งหมดต้องเข้าไปกราบขอขมาท่าน
เรื่องนี้มันไปสอดคล้องกับอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ ที่มีลูกศิษย์เคยเห็นท่านลงไปในน้ำอ๋อ ที่ว่าลงไปนานมากใช่ไหมคะ
นานมากครับ ครึ่งค่อนวันเลย พอลูกศิษย์ดำลงไปดูก็เจอว่าท่านนั่งนิ่ง ๆ อยู่บนขอนไม้ใต้น้ำ
ใต้น้ำเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็มีเหมือนฟองอากาศห่อหุ้มรอบตัวท่านไว้
โห
ซึ่งในทางพุทธศาสนาเนี่ยเขาจะเรียกภาวะแบบนี้ว่าการบรรลุอภิญญาสมาบัติ
อภิญญาสมาบัติ
ครับ คือเป็นความสามารถพิเศษที่เกิดจากจิตที่ฝึกมาอย่างดีมากๆ จนมีพลังเหนือข้อจำกัดทางกายภาพไปแล้ว
พอพูดถึงเรื่องที่เหนือความเข้าใจแบบนี้ก็นึกถึงอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ คือเรื่องการรักษาโรคด้วยเอ่อด้วยปัสสาวะของท่าน
ครับ เรื่องนี้ก็มีคนยืนยันเยอะ
ที่ว่ากันว่าท่านใช้รักษาคนป่วยโรคลมบ้าหมูจนหายขาดได้เลย
ใช่ครับ ซึ่งเรื่องนี้อาจจะฟังดูแปลกนะ แต่ว่าผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาเล่าตรงกันหมดเลยว่า
ว่าอย่างไรคะ
ปัสสาวะของท่านไม่มีกลิ่นเหม็นเลยครับ ใสเหมือนน้ำธรรมดา
จริงเหรอคะ
ครับ เรื่องนี้เลยถูกมองเป็นเครื่องยืนยันความบริสุทธิ์ภายในของท่าน ที่มันส่งผลออกมาถึงภายนอก
เป็นการทลายความเชื่อเรื่องของสูงของต่ำไปเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วความอัศจรรย์ของหลวงปู่ก็ไม่ได้จบลงแม้ว่าท่านจะละสังขารไปแล้ว เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ใช่ไหมคะ
ยังมีต่อครับ
ดิฉันทึ่งมากๆกับเรื่องที่สรีระสังขารของท่านไม่เน่าเปื่อย
ครับ ยังเก็บรักษาไว้ในโลงแก้วที่วัดไพรพัฒนา
แล้วที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้น คือเรื่องหุ่นขี้ผึ้งรูปเหมือนของท่าน ที่มีเส้นเกศาหรืองอกยาวออกมาเองได้
ใช่ครับ เรื่องนี้คือเหนือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ไปเลย
มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
นั่นน่ะสิครับ คือหุ่นขี้ผึ้งมันไม่มีเซลล์สิ่งมีชีวิตอยู่แล้ว การที่เส้นผมจะงอกขึ้นมาเองได้เนี่ย มันก็เป็นเหมือนเครื่องตอกย้ำศรัทธาของผู้คนให้เข้มแข็งขึ้นไปอีก
ทำให้เชื่อว่าบารมีของท่านยังคงอยู่
ใช่ครับ เชื่อว่าท่านยังคอยคุ้มครองลูกศิษย์อยู่เสมอ
พอได้ฟังมาทั้งหมดนี่สรุปได้เลยว่าเรื่องราวของหลวงปู่สวงคือตำนานจริง ๆ นะคะ การกระทำที่ดูเหมือนจะแปลกประหลาด แต่จริง ๆ แล้วแฝงไปด้วยหลักธรรมะที่ลึกซึ้งมาก
ครับ ทั้งเรื่องการปล่อยวาง ความเมตตา การมองข้ามเปลือกนอกไปให้ถึงแก่นแท้ ประเด็นที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้นะครับ คือไม่ว่าเราจะเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์เหล่านี้หรือเปล่า
ค่ะ
แต่เรื่องราวของหลวงปู่ก็ได้กลายเป็นวัฒนธรรมความเชื่อที่ทรงพลังมากในสังคมไทยไปแล้ว
อืม จริงด้วยค่ะ
คำถามที่อาจจะน่าสนใจกว่า เรื่องนี้จริงไหม ก็คือทำไมเรื่องราวเหล่านี้ถึงยังคงถูกเล่าขาน และก็ยังคงมีความหมายต่อผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้
เป็นคำถามที่น่าคิดตามมากเลยค่ะ จบคลิปอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ